สวัสดีครับฟาร์มสุขข้างบ้านครับ วันนี้ก็จะมา ดูไอ้ต้นอันนี้ครับ ต้นตะขบยักษ์เหรอ หรือที่อีสานบ้านผมเรียกว่าหมากเบญนะครับหมากเบญต้นหมากเบญนะครับ ดูว่ามันจะสุกหรือยังจะทันนกหรือเปล่านะครับ นกเยอะมากนะครับที่บ้านเนาะ ก็จะมีลูกติดออกมาแต่มันยังไม่สุกนะครับ เราต้อง ดูข้างล่างครับถึงจะเหลือ เนี่ยตกมากนะครับ เต็มเลย เราต้องผีดูไปเรื่อยๆ ผีก็คือการแบบแง้มๆนะครับ ผีดู <laughs> แง้มๆดูนะ ยกดูว่าจะมี ลูกที่ สุกหรือเปล่าให้เราได้ทานหรือเปล่าครับ จะทันนกหรือเปล่าไม่รู้โอ้ ลูกใหญ่มากครับ เนี่ย ใหญ่มาก โอ้โหใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกนะครับประมาณ ใหญ่กว่าเหรียญ10อะครับใหญ่มาก โอ้โหตะขบยักษ์ ดกมากๆลูกสุกอะนกเอาไปกินหมดก่อนละ ครับส่วนมากจะไม่ค่อยได้สุก ถ่ายก็ทุลักทุเลนะครับอันนี้เป็น ขอบบ่อ ลุ้นอยู่กลัวจะตกบ่อครับ อึ๊บ ฝั่งนี้มีไหมที่สุกแล้ว ไม่ใช่มันหล่นลงพื้นเหรอ นี่ครับเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยว เจอแล้วผมก็ยังกินไม่ได้นะครับต้องเก็บไว้ให้แฟนกินเพราะว่าแฟนบอกว่าอยากกินนะครับ ไปกินก่อนก็ไม่ได้นะครับมนุษย์เมีย <laughs> เราต้องมีอะไรดีๆเราต้องเก็บไว้ให้เมียนะครับผม <laughs> อันนี้ก็คือ การเอาชีวิตรอดในปัจจุบันนี้นะครับ <laughs> วิธีการเอาตัวรอดในปัจจุบันนี้นะครับ อย่าคิดสู้เมียเด็ดขาดเนาะ <laughs> มีแค่ลูกเดียวครับ โอเคนะเดี๋ยวรอให้พวกนี้สุกก่อน แต่เขาค่อนข้างจะสุกยากนะครับผมก็เห็นมา ก็ดูมานานแล้วแต่ก็ยังไม่มีลูกสุกสักที เพราะว่าน้องนกเอาไปกินหมดแล้ว นะครับ หายากอยู่นะ มันเป็นผลไม้ป่าครับที่เอามาสามารถเอามาปลูก ได้นะครับก็อันนี้ลองเอามาปลูกดู ก็ถือว่าได้ผล ได้เก็บกินอยู่นะครับ นี่ครับลูกใหญ่ๆเลยตะขบยักษ์เนาะปลูกไม่ยากนะครับ อันนี้ผมปลูกทิ้งไว้เลย ก็ อนุรักษ์ไว้นะครับก็เริ่มจะเลือนหายไปแล้ว ในป่าจริงๆอ่ะไม่ค่อยมีเลยนะครับ แถวบ้านผมนะแต่ไม่รู้ป่าที่อื่นเป็นไงนะ ในป่าจริงๆอ่ะไม่ค่อยมีละ เดี๋ยวก็ต้องได้ตัดแต่งกิ่งนะครับผมเพราะว่า เขาเป็นทรงพุ่มลงมาข้างล่าง เยอะจนเกินไปนะครับ ต้องแต่งกิ่ง <laughs> แล้วก็ จะได้สะสางฝั่งนี้ที่รกๆครับ อันนี้มะละกอต้นเตี้ยผมดูดิ นี่ เตี้ยมากนะครับ อันนี้พื้นนะพื้น <laughs> ต้นมะละกอ ก็เอาไปตำส้มตำได้ หลายครกละครับ ไหนๆก็ถือโอกาสแล้วก็ดูสวนหลังบ้านไปเลยนะครับ นี่คือตู้เย็นเก่าครับพริกที่เกิดเองครับ กำลังติดดอกติดผล เนาะ ตอนแรกเพลี้ยลงนะครับ แต่ ต้นเขาสุขภาพดีครับ เพลี้ยก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ตอนแรกเพลี้ยเต็ม นะฮะ ฝรั่งผมก็ปลูกทิ้งๆไว้นี่แหละ นะครับ อันนี้เน้นเอาไว้ใช้งานนะครับหญ้าก็ไม่ได้ถอน ดูสิเหี้ยนหมดเลยนะครับกะเพรา อันนี้เป็นโหระพาก็เหี้ยนเหมือนกันครับ นี่ฝรั่งเพิ่งแกะไปเมื่อเช้า มันก็ติดลูกเยอะนะครับฝรั่ง แต่ว่าตอนผมห่อผมไม่ได้ขัดลาออก เขาก็เลยเป็นอย่างนี้ เขากินไปเยอะแล้ว ตอนแรก ตายไปเหลือแต่ตอนะครับ <laughs> อันนี้คืองอกมาใหม่นะ ต้นหมากเบญนะครับผม ก็ เอามาให้ดูกันเนาะ โอเคครับ เจอกันใหม่ครับ